สวัสดีค่ะ มาพบกับ NSB OFFICE กันอีกแล้วนะคะ ในช่วงต้นเดือนว่างๆแบบนี้เราอยากจะลองมาจัดโต๊ะทำงานใหม่ดูบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้โต๊ะทำงานของเราเนี่ยดูน่านั่งทำงานมากขึ้น แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเรื่องสายไฟ ความรกรุงรังของมันเนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกว่าไม่อยากจะจัดแล้วอะแบบมันน่าเบื่ออะไรแบบนี้ วิธีแก้ปัญหาก็คือตัวร้อยสายไฟ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างนะคะ อย่างที่ NSB มีตัวนี้จะเรียกว่ากระดูกร้อยสายไฟ ซึ่งมันสามารถร้อยได้จากบนเพดานจนถึง top โต๊ะ หรือจะร้อยจากใต้ top โต๊ะจนถึงพื้นก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้มันสามารถต่อข้อกันยาวๆได้สำหรับบริษัทไหนหรือว่าบ้านไหนเนี่ยมีเพดานที่สูงมาก ตัวนี้สามารถต่อข้อนี้ได้เรื่อยๆ ความสูงมันต่อได้ ตัวนี้ก็สามารถร้อยจากเพดานได้เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นสีบรอนเทา แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นลักษณะเหมือนกัน เป็นแบบกลมแบบนี้ ออกแนวกลมเป็นท่อแบบนี้ ก็จะมี3สีคือสีขาว สีดำ และสีบรอนเงิน ซึ่ง อีกแบบหนึ่งที่ราคาถูกประมาณ 20 บาท ตัวนี้จะเรียกว่ากิฟต์ร้อยสายไฟสำหรับท่านไหนที่แบบงบน้อย อยากจะร้อยแบบใช้แบบสายไฟไม่เยอะมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวแนะนำอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาติดให้ดูนะคะว่ามันร้อยสายไฟแบบไหนได้ สมมุติว่าอันนี้เป็นตัว top โต๊ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าโต๊ะนะคะ เราก็สามารถใช้กิฟต์ตัวนี้ติดเข้าไปได้ แต่ก่อนที่เราจะติดเราควรที่จะทำความสะอาดก่อนไม่ให้ฝุ่นมันเกาะ เพื่อที่จะให้กาวตรงตัวกิฟต์เนี่ยมันติดได้ ติดแบบทนนานนะคะ จะได้ไม่หลุด ก็เดี๋ยวจะติดให้ดูเลย จริงๆก็สามารถติดห่างๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาสายไฟมาร้อยดู นี่เราก็สามารถ เสียบใส่มันไปแบบนี้ได้เลย ตรงหน้า top เราก็จะเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้สามารถล็อกได้ แล้วก็ดันมันติดเข้าไปยกตัวอย่างขาตัวนี้จะชื่อรุ่น Harper วิธีการคือตรงนี้จะเป็นขาด้านข้าง เราก็แกะกาวตรงนี้มันจะมีกาวอยู่ เราก็แกะออกมา เดี๋ยวติดให้ดูเลย แกะออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ติดเอาความห่างก็ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็อีกอันนึงก็ติดตรงนี้ โอเค แบบนี้ติดห่างๆกันแบบนี้ก็พอ แล้วก็ใช้ตัวร้อยสายไฟก็นี่สมมติอันนี้เป็นสายไฟนะคะ เราก็สามารถร้อยจากด้านบน top อะอย่างเงี้ยลงมาได้เลยไปเรื่อยๆ มันก็จะช่วยทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นเหมาะสำหรับท่านที่อยากจะซื้อโต๊ะทำงานใหม่ เราก็จะแนะนำตัวโต๊ะทำงานที่มีขาที่สามารถร้อยสายไฟได้เลย หรือท่านไหนที่ซื้อขาในลักษณะแบบนี้ไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันสามารถร้อยสายไฟได้ ก็ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ Iconic นะคะ ตัวนี้สามารถร้อยสายไฟได้ ร้อยได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ ตรงเนี้ยจะมีช่องสี่เหลี่ยมพลาสติกสำหรับกดลงไปเพื่อให้มันเป็นช่องโล่งเปล่าๆ เดี๋ยวเราก็จะกดลงไปแบบนี้เห็นป่ะคะ มันก็จะมีร่องมีช่องโล่ง แล้วก็ตรงนี้ก็กดลงไปก็จะมีช่องโล่งแบบนี้ วิธีการร้อยสายไฟเราจะส่วนมากเนี่ยเราจะร้อยจากด้านบนขึ้นไปบน top ซึ่งเราจะมี trick เล็กๆ ให้หลายๆท่านดูว่าเราร้อยแบบไหน ก็จะใช้ เชือกหรือว่าเส้นอะไรก็ได้ลวดอะไรก็ได้ที่มันหนามีความแข็งหน่อยร้อยลงไปด้านล่าง พอเราร้อยมันลงมาด้านล่างแล้วเนี่ยเราก็ดึงมันมา นี่เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็นำลวดที่เราร้อยลงมาพันกับสายไฟ ก็เวลาเรามัดเชือกนะคะ ให้เรามัดเชือกห่างจากหัว USB เนี่ยประมาณ1กำมือ เวลาเราดึงเนี่ยจะได้ดึงง่ายๆหน่อย เราก็สอดมันเข้าไป ฝืนใจมันเข้าไปนะคะ แบบนี้จนกว่ามันจะเสียบเข้าไปได้ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ดึงเลย ดึงสายด้านบน หัวมันเริ่มโผล่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ต้องพยายามนิดนึงตรงนี้ ก็พอเรา ร้อยมันขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ดึงมันออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกที่เราใช้เป็นตัวดึงมันขึ้นมาเนี่ยออกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็ร้อยผ่านขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับโต๊ะทำงานและโต๊ะประชุม คือส่วนมากมันจะอยู่ด้านล่างโต๊ะอยู่ประมาณตรงกลางนะคะ ตัวนี้สามารถร้อยสายไฟได้เช่นกัน วิธีการร้อยก็เหมือนตัวไอคอนิกเมื่อกี้เลย เราอาจจะใช้ตัวช่วยสายเพื่อช่วยดึงมันขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ที่พิเศษคือตัวนี้มีช่องตรงนี้สำหรับเอาไว้ใส่บล็อกไฟ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นแบบที่ดีไซน์ตกแต่งเฉยๆหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่ มันมีประโยชน์ของมันก็คือตรงสี่เหลี่ยมอันเนี้ยเราสามารถดันให้ช่องเหล็กอ่ะมันหลุดออกมา แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่บล็อกไฟเข้าไปแบบนี้เลย มันจะพอดีมาก คือแล้วแต่การใช้งานเลย บางคนใช้ปลั๊กไฟเยอะก็ใช้แกะไปเลยให้ครบ4ช่องนะคะ เสร็จแล้วใส่หน้ากากให้ดู เรียบร้อย แบบนี้เลย สวยงามมาก สายด้านในมันก็จะอยู่ข้างในกล่องนี้เนาะ มันจะช่วยทำให้ดูไม่รก ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้ชื่อซีรีส์เมโต ตัวเนี้ยครบมาก แล้วก็เป็นรุ่นขายดีของร้านเรา เพราะว่าอะไร ร้อยสายไฟก็ได้ ใส่ปลั๊กไฟแบบเมื่อกี้ก็ได้ โดยตัวนี้มีกล่องร้อยสายไฟอยู่ตรงกลาง จะเป็นกล่องแบบนี้ ส่วนวิธีการร้อยสายไฟก็เหมือนเดิมค่ะ จะอยู่ด้านล่าง มันจะมีตัวช่องวงกลมแบบนี้ เราก็สามารถร้อยขึ้นไป โดยใช้วิธีการร้อยเหมือนตัวเมื่อกี้เลยก็ได้ ร้อยขึ้นไปตรงนี้ ร้อยขึ้นมาด้านนี้ก็จะขึ้นมาที่กล่องไฟสู่หน้าท็อปโต๊ะ ต่อไปตรงกล่องไฟด้านล่างอ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับรุ่นเมื่อกี้เลย คือมันสามารถใส่บล็อกไฟได้ วิธีการเหมือนเดิมค่ะ แค่ผลักตัวเหล็กอันนี้ออก บิดมันออกแบบนี้ก็ได้ ค่อยๆบิดไป ไม่ยาก ก็ยากอยู่ <laughs> โอเค หลุดแล้ว แบบนี้เลย ตัวนี้ก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้ววิธีก็เหมือนเดิม แกะหน้ากากปลั๊กออกเนาะ แล้วเราก็ใส่มันเข้าไปแบบนี้ โอเค เราใส่มันเข้าไปแบบนี้ สำหรับท่านไหนที่ใช้ปลั๊กหลายปลั๊ก 3 ปลั๊ก ก็แกะมันทั้ง3ปลั๊กได้เลย เสร็จแล้วเราก็ใส่หน้ากากปลั๊กเข้าไป เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลย อีกแบบหนึ่ง จะเป็นรุ่นสุดท้าย ตัวนี้จะชื่อรุ่นเพนทากอนนะคะ ตัวนี้สามารถร้อยสายไฟได้ เหมาะสำหรับท่านไหนที่สายไฟไม่เยอะมาก ก็จะมีช่องโล่งแบบนี้ตรงนี้เลย ด้านบนก็มีช่องกลมๆ เราก็สามารถร้อยจากด้านล่างขึ้นไปสู่ top โต๊ะด้านบนได้เลยค่ะ ใส่ขึ้นไปแบบนี้ ตัวนี้อาจจะแนะนำสำหรับท่านไหนที่แบบใช้เป็นโน้ตบุ๊กใช้โต๊ะทำงานเพื่อแบบวางโน้ตบุ๊กแล้วก็มีแค่สายชาร์จสายเดียวเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เรียบร้อย ทางร้านเราเนี่ยมีขาให้เลือกแบบหลากหลายมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะบอกขาที่ต้องใช้แบบแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวร้อยสายไฟแบบนี้กระดูกร้อยสายไฟ เพราะว่าไม่ได้มีตัวร้อยสายไฟในตัวก็จะเป็นตัวนี้ ชื่อรุ่นซีรีส์ Harper นะคะ เราก็จะแนะนำเลยว่าให้ใช้เป็นตัวนี้สายไฟหรือว่าจะเป็นกิฟต์แบบนี้ติดด้านข้างแบบนี้เลย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ A shape ตัวเนี้ย ก็จะเป็นแบบกล่องยาวๆนี้เลย หรือว่ารุ่น InFocus ก็จะเป็นคล้ายๆกัน อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวลักษณะตัว I ตัว L ก็จะชื่อซีรีส์ Iconic ตัวนี้ก็สามารถร้อยสายไฟได้ค่ะด้านหนึ่งมันจะเป็นกล่องร้อยสายไฟได้แบบนี้เลย ตัวนี้ก็เช่นกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องร้อยสายไฟได้เหมาะสำหรับโต๊ะทำงานกลุ่มโต๊ะประชุม
ส่วนตัวนี้จะเป็นทรงสามเหลี่ยม
นะคะ
ก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ
Okay.
ก็สำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อมาที่คอนแทคด้านล่างได้เลย ทางแอดมินเนี่ยรอตอบอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปได้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ